อย่างที่เกริ่นไว้ครับในช่วงที่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูโครงการดีๆ ที่จังหวัดพิษณุโลกนี่แหละครับเขามีโครงการมอบบ้านสร้างซ่อมบ้านผู้ยากไร้ และก็บ้านปันสุขนะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับให้ประชาชนในพื้นที่ของอำเภอเนินมะปรางครับ ด้านของนายพยนต์อัศวพิชยนต์นะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ก็ได้ไปมอบบ้านนะครับตามโครงการสร้างซ่อมบ้านผู้ยากไร้ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับให้แก่ผู้ได้รับการพิจารณาคัดเลือกในพื้นที่ของอำเภอเนินมะปราง
ซึ่งครอบครัวนั้นมีฐานะยากจนค่ะ สภาพเดิมก็ทรุดโทรม มีโครงสร้างไม่คงทนถาวรจำนวน สาม รายด้วยกัน สาม รายนี้ประกอบไปด้วยใครบ้าง คือรายแรกคือนายพันเข็มทองหมู่ที่สอง ตำบลบ้านน้อยซุ้มขี้เหล็ก คนที่สองคือนายล่าแก้วเกศศรีหมู่ที่เจ็ด ตำบลไทรย้อยนะคะ แล้วก็คนสุดท้ายนางม่วงสารหมู่ที่เจ็ด ตำบลบ้านมุงค่ะ สำหรับโครงการดังกล่าวเนี่ยเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลกก็ได้สนับสนุนงบประมาณเป็นค่าซื้อวัสดุก่อสร้างเพื่อใช้ในการสร้างบ้าน ซ่อมแซมบ้านให้กับพี่น้องประชาชนผู้ที่ได้รับการคัดเลือก เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน แล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ด้อยโอกาสทางสังคม รวมทั้งได้ร่วมกันกับจังหวัดพิษณุโลกในการขับเคลื่อนโครงการพิษณุโลกรวมพลัง พัฒนาคุณภาพชีวิตพิชิตความยากจนนะคะ โอกาสนี้เองเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลกก็ได้มอบถุงน้ำใจ สิ่งของเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นให้กับทั้งสามครอบครัวด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับเห็นภาพแบบนี้ต้องบอกว่ารู้สึกดีใจนะแทนผู้รับด้วยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าหน่วยงานเนี่ยกาชาดจังหวัดในทุกๆจังหวัดเลยก็ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือนี่แหละสาธารณภัย
ค่ะ ค่ะ ใช
ไป่ร่วมกับหน่วยงานอื่นๆไม่ว่าจะเป็นปภ.เองไม่ว่าจะเป็นนี่เลยอย่างโครงการนี้ผู้ยากไร้ในพื้นที่บางทีเนี่ยเขามีที่อยู่อาศัยแหละแต่มันชำรุดเขาก็ไม่รู้จะไปซ่อมยังไง
ค่ะ ใช่ อ๋อแล้วก็ ไม่ใช่ชำรุดอย่างเดียวคุณ
อืม
บางที่บางหลังเนี่ยไม่ถูกสุขลักษณะเลยเพราะเนื่องจากว่าเขาไม่มีเงินทุน
ครับ
ไม่มีงบประมาณในการที่จะไปซ่อมแซม เพราะบางคนเนี่ยเป็นผู้พิการอยู่กับผู้สูงอายุบางคนเป็นเด็กอยู่กับผู้สูงอายุ
อืม ครับ
บางคนเป็นเด็กอยู่กับผู้พิการคุณ
อืม
คืออันนี้เนี่ยในเรื่องของการดูแลในส่วนของจังหวัดในส่วนของกาชาดรวมถึงหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นพม.พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ได้เข้าไปดูแลร่วมกันด้วยนะคะ
ครับ
เป็นการดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดค่ะ
อย่าลืมนะคุณเราช่วยกาชาดกาชาดช่วยเรานะฮะ
กาชาดช่วยเรานะคะ